ผู้ชายไม่ชอบให้ผู้หญิงแต่งตัวโป๊แล้วทำไมผู้ชายถึงชอบดูผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊อันนี้ไม่เข้าใจ
อันนี้คือคำถามใช่ไหม
คำถามค่ะ
ในมุมมองของพี่เจมส์นะ พี่เจมส์คิดอย่างนี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นลักษณะทางกายภาพของเพศชายนะเอ่อเพศชายเกิดมาคู่กับยีนอย่างหนึ่งก็คือยีนแห่งการสืบพันธุ์นะ อันนี้พูดในเรื่องของหลักการวิทยาศาสตร์เลย ธรรมชาติเนี่ยฝังยีนตัวเนี้ยเพื่อให้เกิดการเจริญพันธุ์ขยายพันธุ์ แต่เพียงแต่ว่าเวลาเห็นแล้วเนี่ยโดยยีนของเพศผู้เนี่ย
อือหือ
เห็นแล้วมันรู้สึกดีกับสิ่งนั้นอยู่แล้วสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือว่า
อืม
เอ๊ะทำไมผู้ชายถึงชอบมองแต่ไม่ชอบภรรยา
อืม
ตัวเองเป็นอย่างนั้น
ตัวเอง ทำไมมันไม่ให้ผู้หญิงแต่งโป๊ด้วยก็เห็นเวลาแบบดูผู้หญิงคนอื่นเออเขาก็ชอบมองนะ
อืม
ทำไมทำไมถ้าเราแต่งโป๊ด้วยเขาก็ชอบมองเราหรือเปล่า
อ่าโอเคกำลังจะบอกว่าด้วยธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยการมองเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าผู้ชายจะเข้าใจเลยครับว่าในขณะที่ตัวเองก็รู้สึกอย่างนั้น
อืม
ผู้ชายก็เข้าใจผู้ชายคนอื่นเช่นกัน ว่าหากว่ามีผู้ชายคนอื่นมามองเห็นภรรยาตัวเองในรูปแบบอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเหมือนที่เราเองยับยั้งชั่งใจ
อืม อืม อืมอืม
ดังนั้นสิ่งที่ผู้ชายคิดอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งมีความหวงหวงว่าผู้ชายคนอื่นๆ มองแล้วจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับภรรยาของเรา แล้วอาจจะไปทำในบางสิ่งที่ไม่ดี
อืม
กับสองก็คือเป็นห่วงเรื่องของอันตราย
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยเรารู้นี่ว่าผู้ชายเนี่ยมียีนพวกนี้อยู่แล้ว เวลาเขาเห็นแล้วก็อาจจะมาทำอันตรายกับภรรยาหรือแฟนเราได้
อืม เหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นแรงขับดันที่เกิดจากสัญชาตญาณซึ่ง
ถูกต้องครับ
ซึ่งบางทีผู้ชายก็ไม่รู้หรอกว่าผู้ชายคนที่มองแฟนตัวเองอะ
อืม
เขาโอเคไหมเขาดีหรือเขาไม่ดีหรือเขาจะยับยั้งได้ไหมแฟนเราจะอันตรายหรือเปล่า
ใช่ ใช่อันนี้คือสิ่งที่ทำให้ทำไมผู้ชายถึงมองอ่ะชอบ แต่ไม่อยากให้ภรรยาตัวเองเนี่ยแต่งแบบนั้น
อืม
เห็นไหมครับว่าแค่เรื่องการแต่งตัวเนี่ยนะครับ ยังมีมุมมองให้มองตั้งหลายมุมเนาะ ถ้าเกิดเราเลือกมองมุมนึงอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ แต่ถ้าเราเลือกมองอีกมุมนึงอาจจะไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของมุมมองและการสื่อสารนะครับ เลือกมุมมองที่เหมาะสมกับคู่ของคุณนะครับ โดยมีปลายทางคือความสุขร่วมกันของชีวิตคู่ครับ
ความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตคู่สร้างได้ด้วยการสื่อสารเพราะเราคู่กันค่ะ